สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมาเวลเล่คลิปนี้เราก็มาดูมิตรภาพดีๆของผู้เล่นฟิลิปปินส์กับไทยนะครับ แน่นอนว่าบีมพิมพิชยา บีหลังคนเก่งของทีมชาติไทย คว้ารางวัล เอ็ม วี พี มาครองได้สำเร็จนะครับ ซึ่งวัลเดชผู้เล่นของฟิลิปปินส์ก็ได้ถ่ายภาพของบีมขณะรับรางวัล พร้อมกับเอาลงสตอรี่ ไอ จี ของตัวเองนะครับ พร้อมกับบอกว่ายินดีกับบีมด้วย เป็นคนที่เก่งทั้งวิชาการและการกีฬาเลย ยินดีด้วยกับรางวัล เอ็ม วี พี นี่ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมิตรภาพดีๆนะครับของนักกีฬาระหว่างสองชาติ ที่เห็นแล้วชื่นใจมากๆจริงๆครับ สาวไทยของเราเป็นมิตรแล้วก็น่ารักกับผู้เล่นทุกทีมอยู่แล้วนะครับ ชื่น ซึ่งบีมกับวัลเดชก็คงจะมีความสนิทกันพอควรเลยครับ ถือเป็นมิตรภาพที่ดีงามจริงๆครับ